เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้มีอยู่ผมแบงค์กับเว็บ Faucet Pay ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะครับเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับ เว็บหาเหรียญสายฟรีก็เล่นได้ในเบราว์เซอร์วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง คอนเทนต์นะครับที่สายฟรีเนี่ยน่าจะชอบกันนะก็ในเรื่องของตัวของ Faucet Pay นะครับหรือว่าก๊อกน้ำเนี่ยทุกคนถ้าใครในอดีตเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นเคยในเรื่องของการหาเหรียญนะครับคริปโตกันนะแต่ถ้าใครพี่เป็นรุ่นใหม่น่าจะไม่เคยทานอดีตนะครับก็ เป็นเว็บหนึ่งนะครับที่สะสมเหรียญนะครับสะสมเลยเป็นสายสะสมแต่ก็ผมลองไปคำนวณมาหรือว่าลองไปเล่นมาแล้วนะเกมนี้ก็สามารถมองเป็นในเรื่องของเชิงรายได้เสริมได้นะครับคือวันหนึ่งลองตั้งเป้าหมายว่า1ดอลก็ได้นะครับแต่1ดอลอาจจะยากเกินไปนะครับก็ลองฟาร์มเหรียญนะครับเป็นแนวทางเอาไว้ให้กับคนที่เบื่อในการเล่นเกมเล่นเกมนานๆแล้วโอเคมานั่งดูไอ้นี่สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ในเรื่องของตัวหน้าเว็บนะครับ dashboard เนี่ยมันจะบอกว่าเงินอะเราเข้ามาทางไหนเนื่องจากเว็บแต่ละเว็บเนี่ยที่อยู่ในเครือตัวของกระเป๋านี้นะครับก็จะลิงก์ในเรื่องของตัวกระเป๋าลิงก์ในเรื่องของตัวอีเมลนะครับเวลาเราถอนเนี่ยมันจะเด้งเข้ามาในนี้แล้วก็ถอนออกไปขายใน Exchange เลยแต่ในเรื่องของเว็บเนี่ยผมน่าจะไม่ถอนอยู่แล้วเพราะว่าอดีตที่หวานหอมมาได้ผ่านไปแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าในการหาเหรียญพวกคริปโตเนี่ยทุกคนมันได้เยอะมากอย่าง Dogecoin เนี่ยบางเว็บแม่งแจก 1,000 Dog อ่ะบางเว็บแจก 10,000 Dog นะเพื่อนๆนะแต่ถ้าสมัยนั้นผมทันน่าจะ 1,000 Dog นะครับสมัย Dogecoin แม่งแทบไม่มีมูลค่านะครับแต่ตอนที่มันพุ่งไป20กว่าบาทนี่ก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอเคนะครับก็เหรียญหลักๆตอนนี้ที่ผมฟาร์มตอนแรกคือ Dog นะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวของ BTC ก็ถ้า ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการหาเหรียญ Litecoin แล้วค่อยแปลงไปตัวของ BTC แล้วกันนะโอเคนะครับก็จะมีในเรื่องของ Wallet Airdrop นะครับแล้วก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนต่างๆมีขุดเหรียญด้วยตรงนี้ฟังก์ชันผมยังไม่พูดถึงแล้วกันนะโอเคนะครับในหมวดต่อไปจะเป็นการ earn นะครับหมวดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ list วันนี้ผมมีแค่2เว็บให้ทุกคนดูแต่จริงๆเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นทั้งหมดนี้ได้นะครับ ลองจับเวลาดูว่าใน1เว็บเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ในเรื่องของการดูไอ้พวกเว็บพวกนี้นะครับแนะนำว่าถ้าใครที่อยากจะดูหลายๆจอแนะนำอย่าต่อลิงก์ reference เด็ดขาดนะเพื่อนๆนะครับอาจจะโดนแบนได้เพราะมันจะดูในเรื่องของตัว IP net ด้วยนะครับโดนแบนก็จบเลย เพราะว่าในเรื่องของเว็บเนี่ย ถึงเว็บมันจะดู ง่อยๆนะครับแต่มันก็มีการตรวจสอบนะทุกคน <laughs> นะครับเพราะว่าผมเผลอไปกดลิงก์ reference ก็เรียบร้อยนะครับอายุน้อยร้อยจออะไรอย่างนี้อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวเว็บที่ผมยกมาเว็บนี้ผมน่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับในเรื่องของ วิววะ วิว Faucet นะครับก็เป็นการดู coin แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับเราจะถอนเป็นตัวของ BTC หรือเป็น Dogecoin ก็ได้แต่เราต้องไปดูในเรื่องของสภาพคล่องของตัว Dog ก่อนนะครับอย่าง BTC 51 เนี่ยครับอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของตัวพูในกระเป๋ามั้ง จริงๆถอนได้นะครับทุกคนแต่ถ้าแบบขึ้นสีแดงเนี่ยคือ ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ 7% 2 จะช้าจะเร็วนะครับ เราก็ต้องดูตามนี้เลย ก็ในการถอนทั้งหมดนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ อย่างถ้าผมมีตัวของ coin มี coin อยู่ 65 เนี่ย ก็คือ1ชาโตชินะ น่าจะเป็น1ชาโตชินะทุกคน ถ้าผมจำหน่วยไม่ผิด ถ้าจำหน่วยผิดมันก็ต้องหายไปอีกศูนย์หรือเปล่า เราลองดูไหม ว่ามันใช่ชาโตชิเปล่า โอ้ 0.001 เฮ้ย มัน 1 บาทอยู่เหรอ 0.35 นะครับ 0 กี่ตัว 6 เท่าไหร่นะ 6 7 7 ตัวไหนเราลองมาดูหน่อย โอเค 3ใช่ 7 ตัว ก็ถือโอเคอยู่นะ ไม่น่าเกลียดในการหานะครับ แต่ถ้าเราจะถอนเป็นด็อกก็ได้แล้วแต่เรานะครับทีนี้นะครับของเว็บนี้ก็คือเป็นการดูโฆษณานั่นเอง โฆษณามันเยอะขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเยอะขึ้น เพราะว่าเรา active หรือว่ามันมีคนวางโฆษณาเยอะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ เพื่อนๆก็จะดูนะว่าโทเค็นที่มันแจกนะครับ มันจะ 30 วิอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะดูอันที่มันใช้วิน้อยแล้วกันนะครับ เพื่อให้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเดี๋ยวผมจะดู 5 วินี้แล้วกันนะ บางทีเราเด้งเข้ามาเดี๋ยวทุกคนผมมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆก็คือว่ามันอาจจะมีแบบบางเว็บนะครับ ที่เป็น scam นะ ก็ต้องดูดีๆนะครับอ่ะอันนี้เราจบแล้วนะครับ ก็ยืนยันในเรื่องของตัว captcha คือถ้าในอดีตเนี่ยจะเรียกการหาโทเค็นพวกเนี้ยหรือการหาเหรียญแบบเนี้ยคือการ ดู captcha การเล่น captcha นะครับแต่ก่อนสมัยก่อนมันง่ายนะ captcha สมัยนี้ต้องกลับหัวนะครับ รูปเหมือนกันอะไรต่างๆ สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดนะครับในเวอร์ชั่นนี้นะ captcha เนี่ยก็คือการหาตามหาจักรยานกับมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าก็จะเป็นในเรื่องของอะไรนะบันไดอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรากดไปแม่งก็ไม่สำเร็จอะไรอย่างงี้นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะความรู้สึกจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็คือเป็นการดูนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเว็บนี้มันมีในเรื่องของรายวันด้วยนะ เนี่ยผมไม่ได้เข้า มันก็เลยไม่ต่อเนื่อง อ๋อ อันนี้เงื่อนไขของเราก็คือต้องดูนะครับ ในเรื่องของตัวโฆษณา ได้ในเรื่องของตัว XP Reward ด้วยอ่ะตรงนี้ข้ามไปก่อนนะ เพื่อนๆต้องไปนั่งดูตัวของPTC โหแม่งไม่ได้เรียกนาน ไม่ติดปากเลย PTC นะครับ ให้ครบตามเงื่อนไขก่อน มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ มีคูปอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงนะ สิ่งที่ผมชอบสุดก็คือตัวนี้ครับ แต่เพื่อนๆก็ต้อง ดูว่าในการกดเนี่ย ทุกคน ดูภาษาอังกฤษดีๆด้วยนะครับ8นะ8นะครับ นี่มันจะมีการเด้งโฆษณาทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีการเด้งโฆษณาในการกดครั้งแรกเสมอนะครับ ก็คือเอาง่ายเด้งเพื่อแบบ เอาใจคนที่มาวางโฆษณาแหละนะครับ แล้วก็เลือกรูปกลับหัว ถ้าไม่มีก็ ไม่ต้องส่งคำตอบนะครับ อันนี้คือไม่มีรูปกลับหัวนะ เราจะได้โทเค็น65 นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นชาโตชิอยู่ที่ 1 อยู่เลยนะมันแปลกๆทำไมมันไม่ขึ้นวะ ทั้งที่มันควรที่จะเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเป็น Dogecoin เนี่ยขึ้นมา 9 นะครับ ยังไม่มีเปลี่ยนแปลง แปลว่ายังน้อยอยู่นะครับ ยังน้อยอยู่นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวผม จะถอนให้ทุกคนดูมันถอนได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองถอนเป็น Doge ไหม เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมถอนเป็น Doge แล้วกันหรือเป็นบิตคอยไหมเป็นบิตคอยบิตคอยนี่คือหน่วยมันไม่เปลี่ยนอะแต่ Doge มันเปลี่ยน500โอ้ต้องใช้500โทเค็น500โทเค็นอ๋อต้องไปนั่งดูไอ้พวกเนี้ย91ก็คือที่ผมถอนเนี่ยผมจะดูให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยถอนนะทุกคนอ่ะตามนี้เงื่อนไขคือ500โทเค็นไม่ยากเกินไปนะครับเพื่อนๆมานั่งดูอันเนี้ย กี่นาทีในเรื่องของก๊อกเนี่ยตรงเนี้ยครับประมาณ4 4 ถึง 4-5 นาทีนะครับก็จะได้65 65 65ก็10ครั้งก็ได้650ได้ถอนละก็ลองดูตรงนี้ไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอีกเว็บหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Litecoin นะครับก็ไปเอากระเป๋าจาก Litecoin มาก่อนก็ dashboard ปึ๊บแล้วก็ wallet นะครับแล้วก็เลือก Litecoin deposit copy นะครับเอาไปวางเลยนะครับไอเว็บนี้จะเป็นเว็บห้ามคลิกขวาคลิกขวามันจะเตือนนะครับก็เรากดตรงนี้เลยนะมันก็จะเป็น captcha ที่ผมบอกไปว่า เว็บมันคือการแก้ captcha นะครับจะเป็น4 ลบ 2ก็เหลือ2 6อะไรเนี่ย6 3เหรอ5ทำไมกลายเป็น5วะเอา6 3แล้วก็รอ6วินะครับ เว็บอย่างเงี้ยคือมันสร้างมาเพื่อแจกจริงๆนะทุกคนนะเพราะว่ามันใช้ มันแจกแบบเดี๋ยวลองกดดูก่อน ไม่ได้นะครับ ครั้งแรกมันจะมี error อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเราอาจจะเมื่อกี้กรอกเลขผิดเมื่อกี้ผมดูผิดด้วยแหละ3 4 8 10อ่ะเรารอดู จริงๆระหว่างนี้เราตั้งตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับเปิดเสียงก็ได้นะทุกคนเพื่อนๆจะได้ยินเสียงตึ้งที่มันเตือนเราจะได้มากดขุดทุก65 65อะไรเงี้ยนะ ลองดูนะครับไม่ได้อีกแล้วอ๋อผมลืมใส่ <laughs> ก็ว่าอยู่แบบนึงนะทำไมกระเป๋ามันแปลกๆวะ ทำไมกระเป๋าไอ้นี่มันแปลกๆอ๋อเมื่อกี้ลืมใส่ใส่ถูกแล้วอ่ะแล้วเราใส่ใหม่3 4 8 10นะครับ ต้องใส่กระเป๋าทุกครั้งนะทุกคน ครั้งแรกมันจะเป็นมันจะ error แบบนี้แหละนะครับเรากดไป โอเคนะครับทีนี้เราจะได้ reward นะครับแล้วเราก็รอ1นาทีนะก็คือ1วันนะครับได้15ครั้งนะ1วัน15ครั้งแล้วก็1นาทีนะครับก็คือ15ครั้งต่อจุดๆๆทุกคนรู้ๆกันนะใช้คำนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ ตรงนี้เราก็ยังไม่เสร็จนะครับทีนี้เรามาดูหน้า dashboard ครับมันจะเด้งเข้ามาในกระเป๋าโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับวันที่30นี่นะครับมันก็จะเป็นตีมูลค่าเป็นดอลลาร์ให้ transaction นะครับว่าวันนี้เราเล่นไปเท่าไหร่นะวันนี้ผมไม่ค่อยได้นั่งดูนะครับเพราะว่าไปเล่นอีกเกมหนึ่งอยู่นั่นเองก็เลยไม่ได้มานั่งนะครับทุกทีจะได้ประมาณ 0.5 อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าได้1อ่ะ ไม่ใช่ดิ ก็ 0.0 นะครับ 0.0 ผมเพิ่งมานั่งเล่นอยู่แป๊บๆนะครับ 0.1 0.2 ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆก็ ลองมานั่งหากันดูว่าเพื่อนๆ challenge ตัวเองว่าเก็บ1ดอลเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคลิปนี้วิวดีนะครับผลการตอบรับดีเดี๋ยวผมก็จะลอง challenge ตัวเองดูนะครับคือมันยากนะครับทุกคนในเรื่องของเงินในอากาศ ที่ทุกคนสามารถหากันได้ ที่มันเรียกว่าฟรีเนี่ยแหละนะครับมันก็ยากประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เว็บที่ผมแนะนำที่ให้เล่นให้ดู2เว็บนี้นะเว็บอื่นๆมันเยอะนะครับบางเว็บมันก็แบบข้อมูลส่วนตัวมันเยอะอะทุกคนเด้งเข้าไปแล้วบางทีแม่งโฆษณาแม่งเด้งมาแบบ 2-3 อะไรอย่างเงี้ย พลอยเบื่อไปด้วยนะไม่เหมือนอยากให้เหมือนในอดีตนะครับถ้าทุกคนเห็นเว็บในอดีตอะแม่งโคตรดีเลยนะครับแม่ง ไม่เหมือนสมัยนี้โฆษณามันเยอะกว่าสมัยเนาะก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าโฆษณามันน้อยมันก็ขาดทุนใช่ป่ะเพราะมันแจกเหรียญแจกอะไรอะบางคนบางโปรเจกต์อะแจกเยอะเพื่อให้คนรู้จักอะไรอย่างงี้นะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับในเรื่องของตัวสายฟรีนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าก็หวังว่าทุกคนจะ happy ในวันสิ้นเดือนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันลุยกันเดือนหน้าจะมีเกมอะไรก็ว่ากันไปบ๊ายบายจ้า